ขนาดมองออกว่าเขาคือทอม เขาเป็นทอม แต่ใช่ค่ะ เขาชอบทอม เกือบโดนแฟนเขาหยุมหัว เออ เอ็นดูคอมเมนต์นี้นะ คือเพื่อนต้องระวังด้วยนะ บางทีเห็นเขาเป็นผู้ทอมแต่งลุคบ่อยๆ เท่ๆเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเขาชอบผู้หญิงที่มีความเป็น girly นะ แบบเป็น feminine แต่เรามักจะลืมนึกไงว่าจริงๆ บางทีเขาอาจจะเป็นทอมเกย์ก็ได้ คือเป็นผู้ทอมที่คบกับผู้ทอมด้วยกัน อาจจะเป็นผู้ทอมแบบน่ารักน่ารักทั้งคู่ หรือเท่ทั้งคู่อะไรแล้วแต่เลยนะคะ เออบางทีลืมนึกถึงข้อนี้เหมือนกันเนาะว่าจริงๆหญิงรักหญิงก็มีหลาย type แล้วผู้ทอมเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในหญิงรักหญิงไง ความที่เขาเป็นผู้หญิงเขาอาจจะชอบผู้หญิงด้วยกันไงเขาเป็นผู้ทอมก็คือยังเป็นผู้หญิงอยู่ และอย่างที่อีฟชอบพูดอยู่เสมอๆนะคะว่า character กับบทบาทหน้างานอันนี้ค่อยไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง มันแยกออกจากกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันวัดไม่ได้นะคะว่า character แบบนี้เห็นมีความเป็น masculine แบบนี้อาจจะต้องคู่กับคนที่มีความเป็น feminine เสมอไป เออมันก็ไม่เสมอไปนะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะ บางทีเขาเดินมาด้วยกันเป็นผู้ทอมทั้งคู่ เราไปเห็นเราคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกัน ไอ้นายเป็นเพื่อนกันแน่เลย หล่อทั้งคู่ แอ๊วไปเลยทั้งคู่ เฮ้ย ระวังนะ เขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ เรดาร์เราเนี่ยนอกจากจะมองเลสเบี้ยนด้วยกันผิดเพี้ยนแล้ว มอง straight ไม่ออกอีก คิดว่าเขาเป็นเลสเบี้ยนอีก แล้วยังจะมองผู้ทอมไม่ออกอีกด้วย ว่าเขามาด้วยกันเป็นแฟนกัน คือเรดาร์นี่มองอะไรไม่ออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็น เออ ก็เช็คก่อน ส่วนถ้าเพื่อนคนไหนใครมีประสบการณ์แบบเคสนี้นะ ลองมาแชร์กันหน่อยว่า เออ เคยแอลเอิร์ดไปแล้วค่ะพี่ แต่เขามากับแฟน หนูดูไม่ออกเลย อ่ะ เรามาเม้นแชร์กันหน่อยนะคะ